ปริศนาที่เกี่ยวกับไททันกรามที่ยูมีได้รับมา เพื่อนๆสงสัยกันไหมว่าทำไมไททันของยูมีถึงดูแตกต่างจากไททันกรามคนอื่นๆ ก่อนไปรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามกันคนละหนึ่งตุ่มด้วยนะครับ จุดเด่นและความสามารถของไททันกราม นั่นคือกรงเล็บและฟันอันแหลมคม ที่สามารถบดขยี้ได้เกือบทุกอย่าง เรียกได้ว่าแข็งแกร่งสุดๆ ยิ่งกว่าผนึกของไททันค้อนสงครามเสียอีก แต่สิ่งที่ทำให้เหล่าคนดูมองแวบเดียวและสามารถตอบได้เลยว่าเป็นไททันกราม นั่นก็คือหน้ากากสีขาวของมาเซลและพอโก้ แล้วทำไมยูมิลถึงไม่มีกันล่ะ หรือนี่จะเป็น plot hole ของผู้แต่งกันนะ แต่ถ้าไม่ใช่มันอาจจะเป็นเพราะมาเซลและพอโก้นั่นคือทหารที่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของไททันกรามรุ่นก่อนๆ ทำให้เมื่อได้รับสืบทอดเป็นไททันกรามจึงสร้างรูปลักษณ์ตามจินตนาการของผู้ถือครองที่เคยได้เห็น แต่กลับกันยูมีเป็นแค่ชาวเอลเดียธรรมดาในมาเลที่ถูกลงโทษให้กลายเป็นไททันไร้สติ และไม่เคยเห็นรูปลักษณ์ลักษณะของไททันกรามมาก่อน หลังจากอยู่ในร่างไททันไร้สติมานานมากกว่า หกสิบ ปี จนเกิดเหตุการณ์ได้กลืนกินมาเซลที่ถือครองพลังไททันกรามเข้าไป ถึงแม้ในร่างไททันยูมีจะไม่มีหน้ากากสีขาวเหมือนกับมาเซลและพอโก้ แต่จุดเด่นของไททันกรามของเธอก็ยังคงแสดงออกมา นั่นคือฟันที่เปลี่ยนไปที่แหลมคมขึ้น มีเล็บที่แขนขาเรียวยาวและแหลมคมเหมาะสำหรับการปีนป่ายหรือยึดเกาะ